ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube Shift and Drift วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับหนึ่งในรถ SUV รุ่นใหม่ล่าสุดที่กำลังถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางในวงการยานยนต์ นั่นคือ Toyota Mini Fortuner 2026 รุ่นที่หลายคนตั้งตารอคอยเพราะถือว่าเป็นการผสมผสานระหว่างดีไซน์ที่ทันสมัย ความหรูหราฟังก์ชันการใช้งานที่ครบครัน และราคาที่เข้าถึงได้ง่ายขึ้นเมื่อเทียบกับ Fortuner รุ่นใหญ่ Toyota ตั้งใจจะเจาะตลาดครอบครัวคนรุ่นใหม่ที่ต้องการรถ SUV ที่มีความลงตัวทั้งเรื่องดีไซน์ ความสะดวกสบายและความคุ้มค่า Toyota Mini Fortuner 2026 ถูกออกแบบมาให้ตอบโจทย์คนที่รักการเดินทางและชื่นชอบความหรูหราในสไตล์ที่กระทัดรัดกว่า Fortuner ปกติรูปลักษณ์ภายนอกได้รับแรงบันดาลใจจากรุ่นพี่แต่มีการปรับให้มีความสปอร์ตมากขึ้น ตัวรถถูกออกแบบให้มีขนาดกระทัดรัดสำหรับการขับในเมือง แต่ก็ยังคงให้ความรู้สึกแข็งแกร่งและทรงพลังเหมือน Fortuner รุ่นเต็มภายนอกมาในโทนสีน้ำตาลเงาสุดหรูที่สะท้อนความโดดเด่นและแตกต่าง กระจังหน้าถูกออกแบบใหม่ให้ดูดุดัน ไฟหน้าเลดแบบเรียวยาวพร้อม Daytime Running Light ที่ให้ความรู้สึกทันสมัยกันชนหน้ามีดีไซน์ที่เพิ่มความแข็งแรงและให้ความรู้สึกพรีเมียม ล้ออัลลอยขนาดใหญ่ช่วยเพิ่มความสง่างามให้กับตัวรถและยังรองรับการขับขี่ทั้งในเมืองและนอกเมืองได้อย่างมั่นใจ เส้นสายด้านข้างถูกออกแบบให้มีความพลิ้วไหวแต่ยังแฝงความแข็งแรง ช่วงเสา A และ C ถูกทำให้เรียบง่ายและมีความสมดุลทำให้ตัวรถดูโฉบเฉี่ยวและคล่องตัว ไฟท้ายเลดดีไซน์ทันสมัยพร้อมเส้นไฟแนวนอนที่เชื่อมทั้งสองฝั่งช่วยเพิ่มความหรูหราและความล้ำสมัยให้กับท้ายรถ บริเวณกันชนหลังถูกเสริมด้วยโครเมียมและรายละเอียดที่ดูสปอร์ต ซึ่งทั้งหมดนี้ทำให้ Toyota Mini Fortuner 2026 มีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นเมื่อวิ่งบนถนน ไม่ว่าจะกลางวันหรือกลางคืน เมื่อเปิดประตูเข้าสู่ห้องโดยสาร ภายในของ Toyota Mini Fortuner 2026 สะท้อนถึงการใส่ใจทุกรายละเอียดจาก Toyota การตกแต่งเน้นโทนสีน้ำตาลและสีดำแบบหรูหรา พร้อมวัสดุพรีเมียมที่ให้ความรู้สึกอบอุ่นและมีระดับ เบาะนั่งถูกออกแบบมาให้สบายรองรับสรีระได้อย่างดีเยี่ยมไม่ว่าจะเป็นการเดินทางใกล้หรือไกล ระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติทำงานร่วมกับช่องแอร์รอบคันเพื่อให้ผู้โดยสารทุกตำแหน่งได้รับความเย็นสบายอย่างทั่วถึง แดชบอร์ดของรุ่นนี้ถือว่าเป็นจุดเด่นอย่างมาก ด้วยหน้าจอแสดงผลระบบสัมผัสขนาดใหญ่ที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเครื่องเสียงคุณภาพสูงที่ให้เสียงคมชัด เพิ่มความเพลิดเพลินในการเดินทาง พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันถูกออกแบบให้ใช้งานง่าย พร้อมปุ่มควบคุมระบบต่างๆ โดยไม่ต้องละสายตาจากถนนเบาะผู้โดยสารด้านหลังสามารถปรับเอนได้ และมีพื้นที่วางขาที่กว้างขวางเพียงพอสำหรับการนั่งสบายตลอดการเดินทาง ระบบความปลอดภัยใน Toyota Mini Fortuner 2026 จัดเต็มตามมาตรฐานของ Toyota ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน ระบบช่วยจอดอัตโนมัติ และกล้องมองรอบคันที่ช่วยให้ผู้ขับสามารถขับได้อย่างมั่นใจแม้ในพื้นที่แคบ เทคโนโลยีใหม่ๆเหล่านี้ไม่เพียงแค่ช่วยเพิ่มความปลอดภัย แต่ยังช่วยเพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานจริงในชีวิตประจำวัน ในส่วนของเครื่องยนต์ Toyota Mini Fortuner 2026 มาพร้อมขุมพลังที่สมดุลระหว่างประสิทธิภาพและความประหยัดพลังงาน เครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบที่ถูกปรับจูนมาให้เหมาะกับทั้งการขับในเมืองและการออกต่างจังหวัด การตอบสนองรวดเร็วอัตราเร่งดีเยี่ยม แต่ก็ยังคงคำนึงถึงการประหยัดน้ำมันเพื่อให้สอดคล้องกับยุคสมัยที่ผู้คนให้ความสำคัญกับค่าใช้จ่ายด้านพลังงาน นอกจากนี้ยังมีระบบไฮบริดให้เลือกในบางตลาด ซึ่งจะช่วยเพิ่มความคุ้มค่าและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้น Toyota Mini Fortuner 2026 ถูกสร้างขึ้นเพื่อตอบโจทย์ครอบครัวและคนรุ่นใหม่ที่ต้องการรถ SUV ที่มีความลงตัวในทุกมิติไม่ว่าจะเป็นการดีไซน์ที่หรูหราและแข็งแกร่ง ความสะดวกสบายภายในห้องโดยสารเทคโนโลยีที่ทันสมัยหรือระบบความปลอดภัยที่ครบครัน ทั้งหมดนี้ถูกบรรจุไว้ในรถคันเดียว ทำให้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างยิ่งในตลาดรถ SUV ขนาดกลาง เรื่องราคาถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้ Toyota Mini Fortuner 2026 น่าสนใจมากขึ้นคาดการณ์ว่าราคาจำหน่ายในประเทศไทยจะอยู่ที่ประมาณ 1,200,000 บาทถึง 1,500,000 บาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและออปชั่นที่เลือก ราคานี้ถือว่าเป็นการเปิดโอกาสให้ผู้ที่ชื่นชอบความหรูหราและคุณภาพของ Toyota Fortuner แต่ไม่ต้องการขนาดใหญ่จนเกินไป สามารถเข้าถึงได้ง่ายขึ้น นอกจากนี้ Toyota ยังตั้งใจทำตลาด Mini Fortuner ให้เป็นรถ SUV ที่ตอบโจทย์คนเมืองและครอบครัวเล็กๆ ที่ต้องการรถที่ครบเครื่องทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวันและการเดินทางไกลในช่วงวันหยุด ตัวรถถูกออกแบบมาให้มีความคล่องตัวสูง สามารถขับได้สะดวกแม้ในถนนแคบๆแต่เมื่อออกสู่ถนนใหญ่ก็ยังคงให้ความมั่นใจด้วยสมรรถนะที่ยอดเยี่ยม หากมองในภาพรวม Toyota Mini Fortuner 2026 คือ SUV ที่ผสมผสานระหว่างความหรูหราความสะดวกสบายเทคโนโลยีสมัยใหม่ความปลอดภัยที่เหนือชั้นและราคาที่เข้าถึงได้ง่ายถือเป็นการเปิดตัวที่จะสร้างความตื่นเต้นให้กับตลาดยานยนต์ในประเทศไทยอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นคนที่ต้องการรถสำหรับครอบครัว หรือคนที่มองหารถ SUV ที่มีความพรีเมียมแต่ไม่ใหญ่จนเกินไป Toyota Mini Fortuner 2026 คือตัวเลือกที่เหมาะสมที่สุดในเวลานี้ Toyota Mini Fortuner 2026 ไม่ได้เป็นเพียงแค่รถ SUV ที่ถูกย่อส่วนจาก Fortuner รุ่นใหญ่เท่านั้นแต่ยังเป็นการออกแบบใหม่เกือบทั้งหมดเพื่อให้เหมาะสมกับไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ที่ต้องการความคล่องตัวมากขึ้น ดีไซน์ภายนอกไม่ใช่เพียงแค่เล็กลง แต่ยังแฝงด้วยเส้นสายที่โฉบเฉี่ยวกว่าเดิม กระจังหน้าขนาดใหญ่ผสมผสานกับไฟหน้าแบบ matrix LED ที่ให้ความสว่างชัดเจน และมีระบบปรับอัตโนมัติตามสภาพถนนและมุมเลี้ยว เพิ่มความปลอดภัยให้กับการขับกลางคืนอย่างมาก บริเวณด้านล่างเสริมด้วยไฟตัดหมอก LED ดีไซน์สปอร์ตกันชนหน้าและหลังถูกดีไซน์ให้ดูบึกบึนในแบบฉบับ SUV ที่แท้จริง รายละเอียดเล็กๆที่ Toyota ให้ความสำคัญเช่นเส้นโครเมียมที่วิ่งตลอดตัวถัง มือจับประตูและกรอบหน้าต่างที่เคลือบด้วยวัสดุพรีเมียม ล้ออัลลอยลายใหม่ที่มีให้เลือกตั้งแต่ขนาด 18 นิ้วถึง 20 นิ้วตามรุ่นย่อย และยังมีหลังคาซันรูฟแบบพาโนรามาที่ช่วยเพิ่มความโปร่งโล่งภายในห้องโดยสาร เมื่อมองจากด้านข้าง Toyota Mini Fortuner 2026 มีสัดส่วนที่สมดุลไม่เล็กเกินไปเหมือน crossover และไม่ใหญ่เทอะทะเกินไปเหมือน Fortuner รุ่นที่ทำให้ตอบโจทย์การขับในเมืองที่ต้องการความคล่องตัวแต่ก็ยังคงความสง่างาม เข้าสู่ภายในห้องโดยสารสิ่งแรกที่สัมผัสได้คือความหรูหราและความสบาย Toyota จัดเต็มในเรื่องวัสดุที่ใช้เบาะนั่งหนังแท้คุณภาพสูงที่สามารถเลือกสีได้หลายโทน ไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลเข้มดำหรือเบจเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าพร้อมระบบจดจำตำแหน่ง เบาะหลังสามารถพับได้แบบ 60 ต่อ 40 เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระเมื่อจำเป็น ภายในยังมีระบบไฟ Ambient Light ที่สามารถเปลี่ยนสีได้มากกว่า 64 เฉดตามอารมณ์ของผู้ขับและผู้โดยสาร เทคโนโลยีในห้องโดยสารถือว่าทันสมัยที่สุดในคลาส หน้าจอ Infotainment แบบสัมผัสขนาด 14 นิ้วเชื่อมต่อไร้สายรองรับการอัปเดตซอฟต์แวร์แบบ OTA มาพร้อมระบบเสียงจาก JBL ที่มีลำโพงรอบคันกว่า 12 จุดให้คุณภาพเสียงรอบทิศทางเสมือนโรงภาพยนตร์ขนาดย่อม พวงมาลัยหุ้มหนังแท้พร้อมระบบอุ่นและปุ่มควบคุมแบบสัมผัส หน้าปัดดิจิทัลขนาด 12.3 นิ้วแสดงผลครบถ้วนทั้งความเร็วรอบเครื่องยนต์การแจ้งเตือนต่างๆ รวมถึงระบบนำทางแบบ AR ที่ฉายเส้นทางซ้อนบนกระจก Head Up Display เพิ่มความปลอดภัยในการขับ สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง Toyota Mini Fortuner 2026 ให้ความใส่ใจไม่น้อยไปกว่าตอนหน้า มีหน้าจอความบันเทิงสำหรับผู้โดยสารด้านหลัง ระบบชาร์จไร้สายหลายตำแหน่งช่อง USB-C ทุกแถวที่นั่ง และระบบปรับอากาศอิสระที่สามารถปรับแยกโซนได้ เพิ่มความสบายสำหรับทุกคนในครอบครัว ในด้านสมรรถนะ Toyota Mini Fortuner 2026 มีให้เลือกหลายขุมพลังเริ่มจากเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 2.0 ลิตรที่ให้กำลังมากพอสำหรับการใช้งานทั่วไปไปจนถึงเครื่องยนต์ไฮบริด 2.5 ลิตรที่มาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าช่วยเสริมแรงบิด การขับเคลื่อนลื่นไหลและประหยัดน้ำมันได้ดีกว่ารุ่นก่อนๆอย่างเห็นได้ชัดเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดที่เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างราบรื่น ระบบขับเคลื่อนมีทั้งแบบ 2 ล้อและ 4 ล้อ โดยรุ่น 4WD มาพร้อมโหมดการขับที่เลือกได้ตามสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นโหมด Eco Sport Snow หรือ Off Road ช่วยให้มั่นใจในทุกเส้นทาง ระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense เวอร์ชันล่าสุดถูกรวมอยู่ในรุ่นนี้ ไม่ว่าจะเป็นระบบ Adaptive Cruise Control ที่ปรับความเร็วอัตโนมัติตามรถคันหน้า ระบบ Lane Keeping Assist ที่ช่วยประคองพวงมาลัย ระบบ Automatic Emergency Braking ที่ทำงานร่วมกับกล้องและเรดาร์ 360 องศารวมถึงระบบตรวจจับคนเดินถนนและจักรยานในยามค่ำคืน เพิ่มความปลอดภัยในทุกการเดินทาง นอกจากนั้น Toyota ยังให้ความสำคัญกับความทนทานและค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษา Mini Fortuner ถูกออกแบบให้ใช้งานง่ายมีศูนย์บริการรองรับทั่วประเทศ อะไหล่มีราคาที่เหมาะสมตามมาตรฐาน Toyota ทำให้ผู้ใช้ไม่ต้องกังวลเรื่องค่าซ่อมบำรุงในระยะยาว ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในข้อได้เปรียบสำคัญที่ทำให้ Toyota ได้รับความนิยมในตลาดมาโดยตลอด ถ้าเปรียบเทียบกับคู่แข่งในตลาด เช่น Honda CR-V หรือ Mazda CX-5 Toyota Mini Fortuner 2026 ถือว่ามีความโดดเด่นเรื่องความหรูหราและภาพลักษณ์ที่สืบทอดมาจาก Fortuner รุ่นพี่ขณะที่คู่แข่งอาจจะเน้นไปทางสปอร์ตหรือความประหยัด Mini Fortuner กลับสร้างสมดุลระหว่างความแข็งแกร่งและความหรูหราทำให้ตอบโจทย์คนที่ต้องการรถที่ไม่เพียงแค่ใช้งาน แต่ยังสะท้อนตัวตน ราคาจำหน่ายของ Toyota Mini Fortuner 2026 คาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ 1.2 ล้านบาท และอาจสูงสุดถึง 1.6 ล้านบาทสำหรับรุ่นท็อปที่มาพร้อมระบบไฮบริดและออปชั่นครบครัน ราคานี้ถือว่าแข่งขันได้เมื่อเทียบกับสิ่งที่ Toyota มอบให้ไม่ว่าจะเป็นคุณภาพวัสดุสมรรถนะและเทคโนโลยีที่อัดแน่น ดังนั้น Toyota Mini Fortuner 2026 ไม่ได้เป็นแค่การเพิ่มลายผลิตภัณฑ์ใหม่ในตระกูล Fortuner เท่านั้น แต่ยังเป็นการสร้างนิยามใหม่ของรถ SUV ขนาดกลางที่ผสมผสานทั้งความหรู ความล้ำสมัยสมรรถนะและความคุ้มค่าไว้ในคันเดียวสำหรับใครที่กำลังมองหารถ SUV ที่สามารถใช้ได้ทั้งในเมืองและต่างจังหวัด มีความคล่องตัวสูงแต่ก็ยังคงความภูมิฐานแบบ SUV เต็มรูปแบบรุ่นนี้ถือว่าเป็นคำตอบที่ชัดเจนที่สุดในปี 2026